สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เปิดเผยแล้วนะครับ2ทีมยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นเต็งคว้ามานูเอล ทอมเบียปราการหลังทีมชาติไทยนะครับ บิ๊กจอนขจรเจียรนนท์ประธานสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดยืนยันเตรียมปล่อยมานูเอล ทอมเบียปราการหลังทีมชาติไทยชุดแชมป์ AFF ซูซูกิคัพ 2020 ไปลุยเจลีกหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนเลยครับซึ่งกระแสข่าวล่าสุดก็มี2ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกเจลีกที่เตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดด้วยสัญญาซื้อขาดนะครับโดยปราการหลังลูกครึ่งไทยเยอรมันไปร่วมทัพ ซึ่งทีมแรกก็คือ FC โตเกียว ทีมยักษ์ใหญ่ของลีกญี่ปุ่นที่กำลังต้องการผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นอย่างมากและที่สำคัญ FC โตเกียวเป็นพันธมิตรกับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดอาจจะคุยเรื่องรายละเอียดกันได้อย่างไม่ยากเย็นนัก อย่างไรก็ตามไม่เพียงแค่ FC โตเกียวเท่านั้นนะครับที่สนใจในตัวมานูเอล ทอมเบียแต่ยังมีสโมสรเซเรโซโอซาก้าอีกทีมหนึ่งซึ่งเป็นทีมใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นที่มีความต้องการที่จะต้องการตัวแนวรับทีมชาติไทยจอมแข็งแกร่งรายนี้ไปร่วมทัพเช่นเดียวกันซึ่งทางเซเรโซโอซาก้าในการที่ผ่านมายังคงมีปัญหาเรื่องของเกมรับโดยเฉพาะเซนเตอร์แบ็กทำให้ต้องลุ้นกันว่า2ทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นใครจะได้จรดประกาศเซ็นกับกองหลังทีมชาติไทยรายแรกบนเวทีเจลีกของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เป็น2ทีมนี้นะฮะแต่ที่แน่ๆต้องจบฤดูกาลนี้นะครับอาจจะได้ไปนะครับก็ เราต้องมาลุ้นกันนะครับสำหรับมานูเอล ทอมเบียสามารถเล่นในเจลีกได้อย่างสบายๆเลยครับมีทั้งความแข็งแกร่งนะครับความรวดเร็วและ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกองหลังสไตล์ยุโรปด้วยนะครับเพราะเป็นลูกครึ่งเยอรมันนั่นเองนะครับ JL โพสต์ยกเมสซี่ไทยท็อปเพลเยอร์แห่งอัซซูโรเนโร ฝ่ายจัดการแข่งขันเจลีกลีกฟุตบอลของญี่ปุ่นได้โพสต์ยกชนาธิปสงกระสินนะครับแนวรุกทีมชาติไทยคือท็อปเพลเยอร์แห่งทัพอัซซูโรเนโรโดยเจลีกยกให้ชนาธิปคือแข้งระดับท็อปของคาวาซากิฟรอนตาเร่ร่วมกับเหล่าแข้งระดับตำนานของทีมรวม6คนโดยหนึ่งในนั้นก็คือ เคนงะนากามุระกองกลางตำนานทีมชาติญี่ปุ่น ชนาธิปนะครับสงกระสินของเราจะเข้ามาเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทีมแชมป์เจลีก4สมัยในฤดูกาล 2022 เตรียมประเดิมเกมแรกในวันที่ 12 กุมภาพันธ์พบกับอุระวะเรดไดมอนด์ ในศึกชิงแชมป์ของญี่ปุ่นนะครับเรียกได้ว่ากระหึ่มจริงๆนะครับเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินของเราก็ได้ขึ้นปกของภาพโปรโมทของเจลีกเลยนะฮะยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะดังมากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อิชิอิเป็นปลื้มแข้งสายฟ้าวิ่งจัดไล่ตลอด 90 นาทีเกมเฉือนแบงคอก มาซาทาดะอิชิอินะครับนายใหญ่ของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยวันนี้ลูกทีมทุกคนตั้งใจช่วยกันเล่นได้ดีมากโดยชมสุภโชคนะครับเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงมากโดยคาดการณ์ว่าน่าจะไปเล่นเจลีกได้อย่างสบาย ความเคลื่อนไหวหลังจบเกมฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีก 2021-2022 นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะทรูแบงคอกไปได้ 1-0 ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าขยับไปมี 38 แต้มทำแต้มหนีห่างทรูแบงคอกยูไนเต็ดเป็น 5 คะแนนนะครับด้วยฟอร์มการเล่นแข็งแกร่งโดยชนะในเกมลีก 4 เกมติดต่อกันและชนะรวดติดต่อกัน 7 นัดในทุกรายการโดยหลังจบเกมมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเกมในวันนี้ทั้ง2ทีมรู้ดีว่าเป็นเกมสำคัญและเราก็สามารถเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดได้ 1-0 ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆซึ่งผมขอชื่นชมลูกทีมทุกคนในตลอด 90 นาทีที่ช่วยกันไล่บอลช่วยกันวิ่งจนเก็บ 3 คะแนนสำคัญมาได้จากนี้ทีมของเราจะมีเวลาพักมากขึ้นนะครับจากนั้นก็จะกลับมาวิเคราะห์และเตรียมทีมให้ดีที่สุดในนัดต่อไปที่จะต้องออกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดผมขอขอบคุณแฟนบอลกู 12 นะฮะผมดีใจมากที่ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจในสนามวันนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าแฟนบอลคือแรงผลักดันและแรงบันดาลใจให้กับทีมนักฟุตบอลถึงแม้ว่าผู้เล่นทุกคนจะเหนื่อยหรือล้าแค่ไหน พอได้ยินเสียงแฟนบอลก็ทำให้เรามีนักเตะและกำลังใจที่ดีมีแรงฮึดกันมากขึ้นนะครับ ส่วนผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกระแสของทีมในศึกเจลีกของญี่ปุ่นที่สนใจที่จะดึงตัวสุภโชคสารชาติไปร่วมทัพโค้ชมาซาทาดะอิชิอิเปิดเผยว่าผมไม่เคยทราบมาก่อนเลยข่าวนี้อาจไม่รู้มากนักว่าเรื่องเป็นยังไงแต่ถ้าให้พูดถึงผมมองว่าสุภโชคเป็นนักเตะที่ดีมีคุณภาพและศักยภาพที่สูงมากในไทยลีกและไปเล่นในศึกเจลีกได้อย่างสบายๆ เขาเหมือนพ่อและลูกวีระเทพพูดถึงการได้ร่วมงานกับมาโน่และมาริโอ วีระเทพป้อมพันธ์นะครับกองกลางฟอร์มร้อนแรงของทัพกิเลนผยองออกมาพูดถึงความเหมือนกันระหว่างการได้ร่วมงานมาโน่โพกิ้งในแคมป์ทีมชาติไทยชุดใหญ่และการได้ร่วมงานกับมาริโอยูรอฟสกี้ในรั้วสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดโดยหลังจากมิดฟิลด์เนื้อหอมในวัย 25 ปีอย่างวีระเทพป้อมพันธ์ได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนภายใต้การทำทีมของมาโน่โพกิ้งและได้เป็นลูกทีมของมาริโอยูรอฟสกี้กับการร่วมงานกันภายใต้สโมสรเมืองทองซึ่งเจ้าเตอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงแนวทางการทำงานของทั้งสองทีมที่มีความเหมือนกันอย่างพ่อกับลูกเลยทีเดียวนะครับ โดยบทสัมภาษณ์นะครับถึงการร่วมงานกันของทั้งสองโค้ชสองคนนะฮะโดยวีระเทพป้อมพันธ์ก็ได้ออกมากล่าวผ่านรายการ The Player ผ่านเพจช้างศึกไว้ว่าการทำงานกับโค้ชมาริโอผมมองว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เต็มที่กับอะไรทุกอย่างลุยเต็มที่ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแต่เขาก็ยังคงคอนเซปต์ก็คือเขาเชื่อและก็ขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเขาเชื่อในตัวเองเชื่อในเพื่อนร่วมทีมประมาณนี้ครับส่วนการทำงานกับโค้ชมาโนโพกิ้งผมรู้สึกเหมือนกับได้ซ้อมกับโค้ชมาริโอเลยครับ เพราะเขาอาจจะเคยร่วมงานกันอยู่แล้ว อย่างตอนที่โค้ชมาโน่เป็นโค้ชอยู่ โดยมาริโอก็เป็นนักเตะของโค้ชมาโน่ซึ่งผมเองก็ได้ทำงานร่วมกับโค้ชมาโน่มาแล้ว ก็ได้สัมผัสในเกมทีมชาติ ผมมองว่าวิธีของเขาผ่อนคลายคล้ายคลึงกันเลยล่ะครับ คือแนวทางการพูดอะไรมันก็เหมือนกันทุกๆอย่าง มันเหมือนกับแบบโค้ชมาโน่เป็นพ่อ และโค้ชมาริโอเป็นลูกเลยครับ ตอนนี้วีระเทพป้อมพันธ์นะครับถือเป็นส่วนสำคัญช่วยให้ทีมชาติไทยของเราทวงเจ้าอาเซียนกลับขึ้นมาได้สำเร็จนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม และกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มขึ้นหิ่งกับต้นสังกัดอย่างเมืองทองยูไนเต็ดลุยศึกลีโวไทยลีก 2021-2022 โดยโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้ของกิเลนผยองถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ภายในทีม ในส่วนของการไปค้าแข้งต่างแดนอย่างเจลีกก็มีข่าวอย่างต่อเนื่องว่ามีทีมจากเจลีกสนใจหลายทีมเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 24 มกราคมนะครับ
1, 2, 3, 4.